มันเป็นเกมที่โคตรสนุกโคตรตื่นเต้น entertain คนดูในรอบดึกสำหรับคู่ระหว่างนิวคาสเซิลกับเรือใบสีฟ้าเนื่องจากมีสกอร์ให้รับชมมากมายถึงหกเม็ดอีกทั้งยังมีโมเมนตัมของเกมนี้ก็พลิกไปพลิกมามากๆมันเหมือนกับว่าเรือใบสีฟ้าจะเก็บสามคะแนนได้สบายตีนตั้งแต่ห้านาทีแรกจากอิลคายกุนโดกันแต่ทว่าสนามนี้มันเซนต์เจมส์ปาร์คขุนพลสาลิกาดงกลับมาพลิกแซง สามหนึ่ง แบบไม่มีใครคาดคิดแต่ทว่าสุดท้ายก็จบลงด้วยผลสกอร์เจ้า สามสาม ซึ่งหลังจบเกมมีประเด็นอะไรกันบ้างคลิปนี้บอกหมดครับเชื่อว่าหลายๆคนที่เพิ่งจะมาเห็นฟอร์มของนิวคาสเซิลกันแบบเต็มๆในเกมเจอกับแมนซิตี้เพราะมีการอุทานกันเต็มเฟซว่าสาลิกาดงเล่นโคตรมันมันไม่มีการเล่นแบบเจียมเจียมได้บอลเมื่อไรพร้อมใช้แทคนิคโจมตีแบบสายฟ้าฟาดในเรื่องของเกมรุกคนที่เล่นได้อย่างโดดเด่นนะครับคงต้องยกนิ้วให้กับอัลลองแซงแมสซิแมงปีกตัวจี๊ดของนิวคาสเซิลเพราะเล่นงานฝั่งขวาของเรือใบสีฟ้าจนหัวหมุนหัวต่ำพี่แกมีส่วนสำคัญทำให้ทีมนะครับได้ทั้งสามประตูด้วยการทำสองแอสซิสต์และก็เรียกฟรีคิกให้ทีมซัดประตูได้อีกหนึ่งครั้งนับเป็นฟอร์มที่โคตรเข้าตาแฟนบอลสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับแซงแมสซิแมงนะครับนั่นคือการออกบอลง่ายไม่เล่นบอลชายเดี่ยวไปเล่นคนเดียวแบบเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้วส่วนอีกรายที่เป็นนักเตะคนสำคัญช่วยให้นิวคาสเซิลมีแต้มในเกมเจอกับเรือใบสีฟ้าต้องยกให้เป็นนิกโป๊ปนายทวารแห่งค่ายสาลิกาดงเพราะว่าต่อให้จะโดนยิงสามประตูในเกมนี้นะครับแต่มันเป็นสามประตูที่หมดปัญญาอะไรที่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงพี่แกเซฟไว้ได้ทั้งหมดต่อจะให้มีช็อตหลุดเดี่ยวของเออร์ลิงฮาแลนด์แต่ทว่าการอ่านเกมของแกก็ไวมากอยู่ดีๆออกมาปิดมุมยิงได้อย่างยอดเยี่ยมเฉยเลยถ้าวันนี้นิวคาสเซิลไม่มีนิกโป๊ปอาจจะโดนเกินกว่าสามเม็ดไปแล้วโดยเฉพาะช่วงตามหลังแมนซิตี้ ศูนย์หนึ่ง พี่แกก็เซฟสำคัญช่วยสาลิกาดงยังอยู่ในเกมหรือแม้แต่ตอนโดนตีเสมอ สามสาม ก็ยังช่วยทีมไว้ได้อีกครั้งนะครับดังนั้นต้องยกเครดิตให้กับผู้ชายคนนี้ไปเต็มๆจริงๆส่วนในตำแหน่งตัวรุกของเรือใบสีฟ้าเกมนี้นะครับผมแบร์นาโดซิวากระโดดเด่นมากๆมีอีกหนึ่งประตูพร้อมอีกหนึ่งแอสซิสต์แต่ทว่าฟอร์มของเควินเดอบรอยก็ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ครับจริงๆนิวคาสเซิลสมควรจะเป็นผู้ชนะด้วยซ้ำถ้าเรือใบสีฟ้าไม่มีผู้ชายที่ชื่อว่าเควินเดอบรอยเพราะว่าทุกครั้งที่เดอบรอยได้บอลนะครับประหนึ่งว่าพี่แกสามารถผ่านบอลทะลุช่องได้ทุกครั้งและเพื่อนๆก็เหมือนจะรู้ใจวิ่งไปตรงจุดนัดพบเสมอโดยลูกตีเสมอ สามสาม นะครับใครที่ต้องดูถึงกับต้องอึ้งเลยว่าเดอบรอยจ่ายให้แบร์นาโดซิวาทำประตูได้อย่างไงทางทางที่นักเตะนิวยืนขวางกัน สามสี่ คนแต่พี่แกกลับมองเห็นทุกอย่างด้วยการจ่ายบอลลอดดักให้โจวิลล็อกไปแบบคลาสสิกทำให้พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับพี่แกแอสซิสต์ไปแล้วทั้งสิ้นสามรอบในรอบสามแมตช์อารมณ์ตอนนี้ก็เหมือนรายการคนอวดผีนะครับมีคุณริวจิตสัมผัสแต่กับแมนซิตี้มีเดบรอยที่เหมือนใช้ตาสัมผัสแค่มองเห็นก็จินตนาการได้ว่าต้องจ่ายตรงไหนแอสซิสต์ตรงใดคุณนี่มันจะโหดเกินมนุษย์มนาไปแล้วนะครับเดอะบอยและนับตั้งแต่กลุ่มทุนซาอุมาคุมนิวคาสเซิลนะครับทิศทางสโมสรก็เหมือนว่ากราฟชีวิตกำลังพุ่งสุดขีดจากทีมที่ไม่มีตังค์ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นกลายเป็นหนูตกถังข้าวสารร่ำรวยมากที่สุดบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษและหลังจากเกมนี้พวกเขาก็ประกาศศักดาว่ากูพร้อมท้าทายทั่วยุโรปแล้ว จริงอยู่ที่ top four เพื่อทำอันดับไปเล่นยูฟ่ามันอาจจะเร็วไปแต่ยูโรปาลีกหรือยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเป็นสิ่งที่สโมสรสามารถตั้งเป้าเอาไว้ในใจได้เลยเพราะมันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเกินจริงเกินความเป็นไปได้อีกต่อไปแล้วตอนนี้นิวคาสเซิลเป็นหนึ่งในแปดทีมที่ออกสตาร์ทมาสามนัดยังไม่เคยแพ้ใครโดยแบ่งเป็นชนะหนึ่งเสมอสองปัจจุบันรั้งอยู่อันดับแปดของตารางถ้าพวกเขาสามารถรักษาการเล่นไว้อย่างนี้ได้สม่ำเสมอไม่มีตัวหลักบาดเจ็บเชื่อว่าซีซั่นนี้สาลิกาดงพร้อมจะเข้ามาท้าทายบัลลังก์เพื่อโควต้าไปเล่นเกมยุโรปอย่างแน่นอนส่วนหนึ่งในประเด็นดราม่าที่มีการถกเถียงกันในเกมนี้นะครับคือเรื่องที่คีแรนทิปเปียร์แบ็คขวาของนิวคาสเซิลควรจะโดนใบแดงหรือไม่เพราะจงใจกระโดดใช้ขาขัดขวางการเล่นของเควินเดอบรอยเดิมทีผู้ตัดสินชูใบแดงไล่ออกจากสนามไปแล้วแต่ทว่าก็ได้วิ่งไปดู วี อาร์ ข้างสนามนะครับเพื่อดูเหตุการณ์อีกครั้งก่อนจะเปลี่ยนใจมาให้แค่ใบเหลืองซึ่งหากเราดูจากภาพช้าทำให้เกิดการวิจารณ์และก็เสียงแตกเป็นสองฝ่ายฝั่งหนึ่งก็สมควรว่าโดนไล่ออกเพราะยกขาสูงน่าเกลียดมากส่วนอีกฝ่ายก็มองว่าไม่ได้เปิดปุ่มสตั๊ดแค่ยกขาขวางและทริปเปียร์ก็ไม่ได้เป็นตัวสุดท้ายด้วยซึ่งประเด็นนี้นะครับคงเถียงกันไปอีกยาวแน่แต่ทว่าเจมี่คาราเกอร์กูรูทางสกายสปอร์ตให้ความเห็นไว้ว่าการฟาวของทริปเปียร์จะถูกนำมาพิจารณาใหม่เกี่ยวกับการแจกใบแดงเนื่องจากมองว่าเจตนาของทริปเปียร์ไม่ได้ต้องการเล่นบอลเลยแม้แต่นิดเดียวและยังเป็นเข้าการสกัดแบบอันตรายเพราะยกขาถึงหัวเข่าของคู่แข่งอีกด้วยซึ่งหลังจบเกมนะครับมันมีคำพูดประโยคหนึ่งที่หลายคนตั้งคำถามว่าต้องเล่นดีแค่ไหนถึงจะหยิบสามคะแนนมาจากแมนซิตี้ได้เพราะว่าขนาดนิวคาสเซิลช่วยกันเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะช่วง ยี่สิบห้า นาทีหลังของครึ่งแรกที่ตามหลัง ศูนย์หนึ่ง กดจนเรือใบสีฟ้าแทบไม่ได้ลืมตาอ้าปากถึงขั้นกลับไปนำ สามหนึ่ง ได้ตอนที่สกอร์แมนซิตี้ตามหลังสาลิกาดงหนึ่งประตูต่อสามเครื่องที่ใช้คำนวณอัตราการชนะทางเรือใบสีฟ้ามีโอกาสเก็บสามคะแนนแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เพราะมองมุมไหนนะครับมุมที่จะกลับมาแซงเอาชนะได้มันยากเหลือเกินเนื่องจากแนวรับกระโดนปั่นป่วนจนหัวหมุนส่วนเกมรุกกระซัดผ่านมือนิกโป๊ปไม่ได้สักทีแต่กันนี่แหละครับมันคือตัวอย่างของคุณภาพทีมระดับแชมเปี้ยนในวันที่ฟ้าฝนไม่เป็นใจแต่ขอแค่ไม่กี่จังหวะแมนซิตี้ก็สามารถกลับมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อท้ายที่สุดแล้วต่อให้แมนซิตี้จะไม่สามารถเก็บสามคะแนนได้ดังใจหวังแต่ก็ถือว่ามันเป็นอีกหนึ่งแต้มสำคัญที่ทำให้พวกเขารั้งอยู่รองจ่าฝูงตามหลังอาร์เซนอลแค่สองแต้มที่เราบอกว่ามันเป็นหนึ่งคะแนนสำคัญก็เพราะว่าเกมนี้นะครับไม่ใช่เกมที่ดีสำหรับเรือใบสีฟ้ามากมายนักแต่ก็ยังอุตส่าห์เอาแต้มออกมาได้ซึ่งไม่แน่ว่าหนึ่งคะแนนอันล้ำค่านี้มันอาจจะส่งผลเหมือนซีซั่นก่อนที่เคยเข้าป้ายคว้าแชมป์เฉือนลิเวอร์พูลไปเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นแหละครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอิมนี้ยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยเด้อ